สัญญาเช่าตลอดชีพ นัท เจน มึงจะหาบ้านเช่าแถวซอย 8 เหรอ กูขอเตือนนะ ถ้ามึงเจอ 'บ้านไม้สีเขียว' ท้ายซอย ที่ค่าเช่าถูกๆ เดือนละ สองพันน่ะ อย่าหลงไปเช่าเด็ดขาด เจน ทำไมวะ ถูกดีออก บ้านเดี่ยวด้วย ผีเหรอ ไม่ใช่แค่ผี แต่มันคือกับดัก มึงจำไอ้พี่โจ้รุ่นพี่ที่ทำงานกูได้ไหม แกเพิ่งย้ายหนีออกมาเมื่ออาทิตย์ก่อน สภาพแกดูไม่ได้เลย ผอมโซ ตาโหล เหมือนคนไม่ได้นอนมาเป็นเดือน นัท แกเล่าให้กูฟังว่า คืนแรกที่ย้ายเข้าไป แกได้ยินเสียงคนเดินรอบเตียง เสียงฝีเท้าหนักๆ ตึก ตึก เดินวนไปมาทั้งคืน พอแกเปิดไฟดูก็ไม่มีใคร แกคิดว่าคงหูแว่ว หรือเป็นเสียงไม้ลั่น เลยพยายามข่มตานอน แต่พอคืนที่สอง ตอนตีสาม แกได้ยินเสียงทำกับข้าวดังมาจากในครัวชั้นล่าง เสียงมีดสับเขียง ปัง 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 เสียงตะหลิวเคาะกระทะ กลิ่นอาหารลอยขึ้นมา แต่ไม่ใช่กลิ่นหอมนะ มันเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ผสมกลิ่นเน่า เหมือนต้มซากสัตว์ แกตัดสินใจเดินลงไปดู ไฟในครัวปิดอยู่ แต่มีเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ที่เตาแก๊ส เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดนอนเปื้อนเลือด เธอกำลังคนหม้อแกงอยู่ พอเธอรู้ว่าพี่โจ้ยืนมอง เธอค่อยๆหันมา หน้าเธอไม่มีหนัง เห็นแต่กล้ามเนื้อแดงๆกับลูกตาขาวโพลน เธอยิ้มให้พี่โจ้ แล้วตักน้ำแกงในหม้อยื่นมาให้ ในช้อนนั้นมีนิ้วมือคนกับเส้นผมกระจุกใหญ่อยู่ในน้ำดำๆ เธอพูดเสียงแหบพร่าว่า กินสิ กินให้อิ่ม จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ พี่โจ้วิ่งหนีขึ้นห้อง ล็อกประตูตัวสั่น แต่เสียงเคาะประตูดังรัว ปัง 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 พร้อมเสียงผู้ชายตะโกนด่าทอ และเสียงเด็กร้องรีดดังระงมไปทั้งบ้าน เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังจำลองเหตุการณ์ฆาตกรรม พี่โจ้ทนไม่ไหว เช้ามาแกรีบเก็บของจะย้ายออก แต่พอจะไขกุญแจรถ แกรู้สึกเหมือนมีคนมาเกาะขา พอก้มลงดู เด็กผู้ชายตัวเขียวคล้ำ ตาถลน เกาะขาพี่โจ้แน่น พูดซ้ำๆว่า พ่อจะไปไหน อย่าทิ้งผมไป อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน พี่โจ้สะบัดหลุดแล้วขับรถหนีออกมาชนรั้วพังยับเยิน แกไปสืบประวัติมา บ้านหลังนั้นเคยมีพ่อเลี้ยงคลั่งฆ่ายกครัวสามศพ แล้วผูกคอตายตาม ศพถูกทิ้งไว้ในบ้านเป็นอาทิตย์กว่าคนจะมาเจอ และที่พีคคือ เจ้าของบ้านคนปัจจุบันบอกว่า คนเช่าทุกคนที่เข้าไปอยู่ ไม่เคยอยู่เกินสามวัน บางคนย้ายออกทัน แต่บางคนผูกคอตายเป็นศพที่ห้าที่หกอยู่ในบ้านหลังนั้น เหมือนพวกผีมันเหงา มันอยากหาคนมาเป็นสมาชิกครอบครัวเพิ่ม คิดดูดีๆ นะเจน ค่าเช่า สองพัน แลกกับการต้องไปนั่งกินข้าวต้มซากศพกับพวกมันทุกคืน คุ้มไหม"